ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า นะครับ อาทิตย์ที่แล้วดาวโจนส์เจาะไปสามรอบนะครับ ห้ารอบเจาะไปสามรอบ ก็ถือว่าเดินโอเคนะครับ ยังไงรอบแรก ก็ลองพิจารณาดูไปเบาๆก่อนเนาะ ไปลุ้น ลาววัฒนาช่วย สงสัยสงสัยหยุดนานหยุดนานจัดผมว่า ถ้ามันออกที่แล้วคงออกเจ็ดเจ็ด <laughs> ว่าไปนั่น เอ๊ะแปลก มาตัวรองหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอแก้ตัวพฤหัสหน้าแล้วกันนะครับ ดาวโจนส์เอาตัวเปิดไปก่อนครับ ดาวโจนส์เปิดสองสามแปด ลบนะครับ ลบสองเก้า สองสามแปดสองเก้า ไม่รู้ไปบวกหรือลบเหมือนกันเนาะ ยังไงก็ลองพิจารณาดู รอบแรกเบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะครับ ดาวโจนส์วันนี้เด่น สักครู่นะครับ วันนี้ชอบไร้ห่างเลย ผมต้องจกตำราดูก่อน <laughs> ร้อยแปดพันเก้าตำรา <laughs> ดาวโจนส์วันนี้เด่นหกหนึ่งครับ ถ้าลบน่าจะเป็นท้ายหกท้ายหนึ่งเลยประมาณนี้นะครับ ถ้าเปิดหนึ่งแต้มบนล่างเปิดหนึ่งแต้ม เปิดหนึ่งแต้มบนล่าง โอกาสที่จะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ เบิ้ลก็ ติดเบิ้ลไว้ก่อนเนาะ หนึ่ง ชอบหกมากกว่าหนึ่งเล็กน้อยครับ คือเดี๋ยวผมวางตัวเจาะก่อนนะ และไอ้ชุดที่ผมจับบนล่างเนี่ย ท่านจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ แต่เน้น คือเน้นตัวเจาะตัวเด่นหกไว้ก่อนนะครับ ไอ้บนล่างนี่ผมจะจับให้ เพราะเป็นเลขคู่ที่ผมชอบนะครับ จะตามหรือไม่ตามก็ลองพิจารณาดูนะครับเนาะ เดี๋ยวมาใช้ เอ๊ะ ทำไมวางเยอะแยะ อ้าว ก็อยากจะเด้งบนล่างก็วางเยอะดิ <laughs> หนึ่งหก สี่หก ห้าหก เจ็ดหก แล้วก็ แปดหกครับ ร้อย สังเกตวัน วันจันทร์ทุกที ตัวเปิดหลักร้อยมันน่าจะคงอยู่ สังเกตวันจันทร์นะ แต่ไม่แน่จะอยู่ต่อหรือวันนี้หรือเปล่าไม่ทราบได้ อ่า ชอบอยู่สามคู่นะครับ สี่หก สองหนึ่ง ห้าหกหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ แปดหก แปดหนึ่งอ่าครับ แปดหกแปดหนึ่ง อ่าใช่ประมาณนี้คือผมจับลบนะครับถ้าผมจับลบแต่ถ้าใครอยู่ดึกอะถ้าใครอยู่ดึกอะนะ ถ้าใครอยู่ดึกลองดูว่ามันจะใกล้เคียงลบหรือบวกแต่ส่วนผมมองเนี่ย ใจจริงๆนะชอบตามนี้แค่อีบ่ายนะ ชอบตามนี้บ่ายเลย นี้บ่ายสามเจ็ด สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ติดไปเลยไหม ยังไม่สามเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ย ชุดนี้ตรงชุดนี้ตรงๆครับสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ติดไปแต่มันไม่ใช่คู่กันนะ ผมข้องใจอะผมว่ามันโอกาสที่จะตามนิเคอิบายเป็นไปได้นะครับนิเคอิบายเป็นไปได้ไอชุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์นะบนล่างตรงนะครับชุดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์บนล่างตรงสามเจ็ดสามเจ็ดเป็นคู่กับ สามเจ็ดคู่กับสามศูนย์เดี๋ยวผมจะวัดรันให้ก่อนแล้วกันนะ ไอชุดนี้คือชุดบนล่างตรง สามเจ็ด สามศูนย์ หกเจ็ดหกเจ็ดเรามีอยู่แล้วเพราะผมเจาะหกเจ็ดไปแล้วศูนย์ศูนย์อ่าผมชอบเนี่ยคู่นี้ผมชอบเลย <laughs> เหมือนซ่าเห็นนี่เคอีบายสิบแต้มบนล่างอ่ะสิบแต้มบนสิบแต้มเช้าบ่าย นะครับประมาณนี้ครับสำหรับนะพูดมากครับง่วงง่วงแล้ว <laughs> ง่วงแล้ว มันไม่น่าไปบวกแล้วน่าจะอยู่ลบนะผมว่านะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เนาะ ถ้าไม่ชอบตามท่านอื่นครับ โอเคครับประมาณนี้ครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านนะครับด้วยความปรารถนาดีจากอาร์นิเคอีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับคุณนายครับจุ๊บๆครับ